ต่อกันที่เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมล่าสุดเป็นการไปบุกจับโดยเจ้าหน้าที่กองบังคับการการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.ค่ะไปกับปปช.ด้วยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ปปท.คือไปกันหลายหน่วยเลยไปบุกจับข้าราชการระดับ C7 เลยค่ะคุณผู้ชมของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจับนี่ไม่ได้จับคนเดียวนะคะจับพร้อมลูกสาวแล้วก็ลูกเขยสรุปตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยขบวนการเนี่ย3คนนะคะก็คือตัวแม่ตัวลูกสาวแล้วก็ลูกเขยค่ะแต่วิธีการที่เขาทำเนี่ยโหคุณผู้ชมทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ที่เรื่องของเป็นการเบิกจ่ายการซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะแต่มันไม่ได้มีจริงเป็นเอกสารทิพย์เป็นวัสดุอุปกรณ์ทิพย์นะคะเงินเนี่ยออกไปค่ะแต่ไปเข้ากระเป๋าใครคุณผู้ชมความเสียหายทะลุ51ล้านบาทนะคะ
อืม
นี่3คนนะคะ51ล้านนะคะ
ค่ะ
ไปดูเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป ปปท ปปชนะคะแล้วก็ปปงค่ะมากันหมดเลยนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมหมายศาลไปแสดงเพื่อจับกุมตัวนางสาว A นะคะซึ่งเป็นลูกสาวของเป็นนักวิชาการพัสดุนะคะแล้วก็นาง B ซึ่งเป็นแม่เนี่ยเป็นตำแหน่งถึงหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปสถาบันชีววิทยาศาสตร์การแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ลูกเนี่ยก็คือเป็นฝ่ายเรื่องของการดูแลจัดการจัดซื้อนะคะในข้อหาร่วมกัน ทุจริตจัดซื้อพัสดุด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงทำทั้งหมด 44 ครั้งมูลค่า 4,386,000 กว่าบาทแต่พอตรวจย้อนหลังไปคุณผู้ชม 10 ปีนะคะปีนี้ปี 66 ย้อนไปถึงปี 56 สองแม่ลูกเนี่ยทำกันมาแล้ว 721 ครั้งรวมเป็นเงินกว่า 51,300,000 กว่าบาทค่ะนอกจากแม่ลูกคู่นี้แล้วนะคะยังมีผู้ชายอีกคนค่ะก็เป็นลูกเขยนะคะในข่าวเขาเรียก ABC ตอนนี้เป็นนามสมมุติไปก่อนนะคะก็เป็นเจ้าของบริษัทเอกชนรายหนึ่งโอ้บังเอิญจังเลยลูกเขยเปิดบริษัทขายเภสัชภัณฑ์เคมีภัณฑ์เครื่องมือเครื่องใช้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะประจวบเหมาะเลยนะคะผัวขายเมียซื้อแม่เซ็นนะคะพร้อมทั้งปฏิบัติการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเพิ่มเติม 6 จุดใน 4 จังหวัดนะคะในพื้นที่นนทบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรปราการแล้วก็กรุงเทพด้วย ไปดูทรัพย์สินค่ะคุณผู้ชมยึดทรัพย์กันเป็นอสังหาริมทรัพย์รวม
อืม
11 แปลงนะคะน่าจะเป็นที่ดินพร้อมบ้านเนี่ยนะคะแล้วก็มีเงินสด 5 ล้านบาทรถมอเตอร์ไซค์ 1 คันรถยนต์ 1 คันของกลางอื่นๆอีกหลายรายการนะคะแล้วก็ตรวจสอบว่าเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับกระทำความผิดหรือไม่เป็นการยักย้ายถ่ายเททรัพย์เป็นการฟอกเงินหรือเปล่าค่ะ
ทางด้านของพลตำรวจโทสิริพงศ์ศรีตุลาค่ะผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.นะคะในชุดจับกลุ่มบอกว่าแผนประทุษกรรมของครอบครัวนี้เป็นการหาช่องโหว่ค่ะแล้วก็ปลอมเอกสารการเบิกพัสดุประเภทสิ้นเปลืองพอไปสอบสวนผู้ต้องหาเขาให้การว่าพัสดุเหล่านี้มันมีขนาดเล็กแต่ว่าราคาแพงก็จึงใช้เบิกพัสดุพวกนี้มา ตัวของนางบีที่เป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่พัสดุ นางบีมีอำนาจตั้งโครงการจัดซื้อได้ไม่เกิน 100,000 บาท อันนี้ไม่ต้องผ่านผอ.หน่วยนะคะ ไม่ต้องมีคณะกรรมการจัดราคากลาง จากนั้นพอตั้งโครงการจัดซื้อปั๊บให้ลูกสาวฝ่ายบัญชีทำการเบิกแล้วก็อนุมัติจ่ายไปยังบริษัทสินค้าของสามีของลูกสาว ซึ่งก็คือลูกเขยของนางบี เมื่อถึงการตรวจรับสินค้านางบีจะตรวจรับเองค่ะ แล้วก็มีการปลอมลายมือชื่อผู้ตรวจด้วยนะ เป็นชื่อคนอื่นนะคะ ไปปลอมลายมือชื่อผู้ตรวจนะคะ เป็นคนอื่น ชุดจับกุมเขาบอกว่ามีการกระทำซ้ำๆแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงแรกๆไม่ได้จัดซื้อจนไปชนเพดานงบ จนเขาชะล่าใจ ลองทำละไม่เกิดอะไรขึ้น เอาละไม่มีใครพบพิรุธก็เลยตั้งแบบชนงบไปเลย ครั้งหนึ่ง 98,000 99,000 เห็นไหมคะ ไม่ถึงแสนไม่ต้องมีการตรวจ แต่ครั้งนี้ค่ะ มีการร้องเรียนว่าอาจจะมีการทุจริตทางเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริต ก็เลยขอให้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ส่งเอกสารรายงานมา จนกระทั่งมีการสืบสวน แล้วก็นำไปสู่การขอศาลออกหมายจับ แล้วก็เข้ามาบุกจับถึงสำนักงานค่ะ
เราดูการทำเรื่องของเสนอซื้อของเขาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือเลขหนังสือเขาเป็นเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวผอ.นะครับตัวคุณเจนยาเองเนี่ย กับตัวกรรมการตรวจรับไม่สอดคล้องนะครับแล้วเราก็ระดมนะครับตรวจข้อมูลย้อนหลังของเขาเฉพาะปี 66 ปีเดียวเนี่ย เราเจอว่าเขาซื้อวัสดุวิทยาศาสตร์จาก 2 บริษัทนะครับคือบริษัท Good Family กับบริษัท MY เนี่ยซึ่ง กรรมการบริษัทหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยเป็นทั้งลูกสาวแล้วก็เป็นทั้งลูกเขยนะครับลูกสาวก็เป็นลูกน้องตัวเขาเองอยู่ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วย
ทางด้านของคุณหมอยงยศธรรมวุฒินะคะ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าโอ้โห ตกใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วที่มาของการตรวจค้นเนี่ยนะคุณผู้ชม มันมาจากบัตรสนเท่ค่ะ ก็คือเป็นจดหมายปริศนาขึ้นมาเลยนะคะ เป็นการร้องเรียนเข้ามา ไม่ได้ระบุตัวตนด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้นิ่งนอนใจรีบประสานงานกับทางปปท.ให้ตรวจสอบค่ะ เมื่อผลการตรวจสอบออกมาก็ยอมรับว่าโอ้โหนี่สร้างความเสียหายต่อรัฐมหาศาลเลยนะคะ เดี๋ยวจะขยายผลว่ามีแค่3คนนี้จริงหรือเปล่า หรือว่ามีใครรู้ใครเห็นใครปิดตาข้างเดียว ใครช่วยกันนะคะ ได้ผลประโยชน์ร่วมกับกลุ่มผู้ต้องหาหรือไม่ ถ้าพบนี่ก็จะไม่ละเว้นเลยค่ะ
การตรวจสอบทุกอย่างถ้าเกิดเชื่อมโยง ย้อนหลังถึงใคร เชื่อมโยงย้อนหลังการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินก็ดีหรือในเรื่องอื่นๆก็ดีนะครับถ้าเกิดมีเกี่ยวข้อง ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าหมดทุกกระบวนการนะครับ
ในอนาคตนะคะท่านตัวระบบรูปแบบการทำงานอย่างคุณจันยาเนี่ยเราอาจจะเจอจันยา2 3 4ได้อีกไงเพราะมันคนเดียวเบ็ดเสร็จเลยอ่ะมันดูคนเดียว
อ๋อก็คงไม่ได้แล้วล่ะครับ คงไม่ได้แล้วครับ
ในอนาคตนะคะในรูปแบบ ใช่การบริหาร
ใช่ครับคือหน่วยงานกลางต้องวางระบบแก้ตรงนี้ครับแล้วก็ได้จัดการไปเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็ ถ้ามาในรูปแบบทิปอีกคงไม่ได้แล้วครับคงไม่ได้แล้วครับ
นักข่าวก็พยายามจะถามนะคะว่าจะมี โมเดลแบบนี้ในหน่วยงานอื่นๆอีกแผนกอื่นๆอีกหรือเปล่าท่านบอกว่าคงไม่ได้แล้วแหละคงไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะวางกฎกันให้เข้มงวดขึ้นจะตรวจสอบให้เข้มงวดขึ้นนะคะหลังจากนี้ก็จะมีการส่งไปเอาผิดกันในเรื่องของคดีอาญาการฟอกเงินขยายผลด้วยแล้วก็จะให้ประกันตัวไหมเนี่ยอยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าพนักงานสอบสวนนะคะแล้วก็หากจำกันได้
ค่ะ
17 พฤศจิกายนนะคะปปช.เขาเพิ่งจัดงานวันสถาปนาครบรอบ 24 ปีไปคุณผู้ชม
อืม
24 ปีปปช.มุ่งมั่นสร้างสังคมไทยที่ไม่ทนต่อการทุจริตมีการมอบรางวัลพวกองค์กรหน่วยงานโปร่งใสด้วยและหนึ่งในนั้นค่ะนี่ค่ะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้รับรางวัลด้วย ไม่ถึงเดือนค่ะเจอเลย51 ล้านนะคะ
อืม
เดี๋ยวรอตรวจต่อนะคะว่าจะมีแค่3คนนี้จริงๆหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ